จริงใจแล้วก็ความปรารถนาดีให้กัน คนเรามันรับรู้ถึงกันได้ครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนไม่ไม่ได้ต่างกันหรอกครับครับ
โอเคแล้วปีนี้วันเกิดอายุครบเท่าไหร่แล้วนะคะ
ปีนี้ก็สิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ดเหรอคะสิบเจ็ด
ครับผมเจ็ด
อีกเจ็ดปีก็เดี๋ยวเราค่อยแต่งงานกัน
เอาอีกแล้ว จะแต่งอีกแล้ว
ใช่ไหมคะหมามี
ตอนนี้ยังเด็กไปเนาะคุณแม่
ฮะ
ฮะอะไร
ครับผม
ธรรมดาค่ะแบบ ไม่อยากออกสื่อเดี๋ยวแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยสื่อมวลชน
เนี่ยพอพอให้นอกสคริปต์เนี่ยก็มาทางด้านของทางด้านนี้ตลอด เหมือนทำตัวเหมือนนักข่าวเลยที่เวลาถามก็ถามเกี่ยวกับความรักหรือว่าอะไรอย่างนี้อืม
ก็วันนี้พี่เป็นผู้สื่อข่าว พี่เป็นนักข่าวไงคะ
เอาเป็นนักข่าวเหรอ
ก็โตโน่บอกว่าหัวใจอยากถามอะไรก็ให้ถามใช่ปะ
อ๋อ
แล้วจะมาพูดอย่างนี้จะอะไรพี่โวยวายนะเนี่ย
ก็เลยถามแต่เรื่องของหัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำโทษ เดี๋ยวแบบ
ในเมื่อก็รู้ทั้งรู้ว่าหัวใจของผมนี่มีแต่แฟนคลับถามผมถามผมว่าผมคบใครผมรักใคร ถ้าผมไปสักได้ผมจะสักแล้วนะคำว่าแฟนคลับอยู่ตรงเนี้ย
แล้วทำไมสักไม่ได้
อะไรนะ
แล้วทำไมสักไม่ได้
พี่บอยเขาขอไว้ เวลาแบบ เล่นละครเวลาถอดเสื้อโชว์กล้ามเนี่ย มัน มันจะดูไม่ดี
โชว์อะไรนะคะ โชว์อะไรนะคะโชว์อะไร
โชว์
โชว์กล้ามอ๋อกล้าม
โชว์กล้ามโชว์กล้ามครับผม
นึกถึงอย่างอื่นนะคะอ่ะ
พิธีกรเร็วไป
ฮะ
ไม่มีอะไรจะคุย น้องเขารอเล่นเกม
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีคนฝากมา เมื่อวานใครเข้าเช้ามั้งคะยกมือโตโน่บอกว่าแฟนคลับเอาใจยาก จับมาหอมแก้มจะให้เข็ดเลย
อย่ามาเถียงผม อย่ามาเถียงผมว่าเอาใจง่ายผมไม่เชื่อ จริงๆแฟนคลับนี่เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากสำหรับผมเป็นเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มาก
ยังไงยังไงยังไง
ล่าล่าล่าสุดนี่ไปถ่ายละครบุงาหน้าฝน มี message มาพี่โตโน่หนูขอยืมเงินพี่สักห้าพันเถอะพี่หนูรู้ว่าพี่เป็นคนดี พี่ช่วยหนูหน่อยนะ
ให้ไหม
เราก็คิดแล้วว่าเอ๊ะก็เราจะแนะนำให้น้องเขาสู้มากกว่า
ทำไมอ่ะห้าแบบห้าร้อยเองให้น้องไม่ได้เหรอ
ก็ มันมันมันไม่ใช่
ห้าเท่าไหร่นะ อ๋อห้าพันโอ้เยอะเยอะ
คือ ถ้า ถ้าห้าพันแล้วผมโอนให้ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าทุกคนก็ขอเหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่าผมคงต้องไปขายบ้านที่ผมเพิ่งซื้อให้แม่ผม <laughs> ก็ก็แต่ว่าเอาเถอะครับเราจริง ๆ ก็นานๆจะได้มาพูดมาคุยกัน เรานานๆจะได้เจอกันอย่างนี้ก็เปิดอกคุยกันเลยดีกว่า
เปิดอกคุยกันเลยปะ มา
เปิดจริงเหรอเออ อย่ายุนะผมว่ายุนะ
เดี๋ยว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 น้องอย่ามาเล่นกับพี่ น้องไม่จริงแต่พี่คิดนะจ๊ะ
เฮ้ย ครับ
บอกแล้วว่าอย่าเปิดช่องค่ะ
เอาเถอะพี่พี่ขอแล้วกันนาน
ครับ เออขอเสียงตบมือกับน้องสาวของผมด้วย ครับผม
ยินดีต้อนรับน้องต้องตานะคะ
สวยจริง ๆ เลยนะ
หน้าตาดีเหมือนใครนะ
ครับ
ๆเหมือนใคร หน้าตาดีเหมือนใครคะ
หน้าตาดีเหมือนใครนะ
แม่
เออจริง
เสียงดังๆเนี่ยแฟนคลับลิฟต์หรือเปล่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปไหนก็เสียงดังตลอด
เอานะน้องก็น้องชายเราใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเราเราเข้าใจไงแฟนคลับลิฟต์เขาจะเป็นแบบพลังเขาจะเยอะ คือเป็นแบบวัยรุ่น แต่ว่าแฟนคลับผมจะค่อนข้างไปในทางแบบ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไม่ไม่ขอเถียง ขอเถียง โอเค stop stop แฟนคลับโนขอเสียงหน่อย
ครับ ฟังฟังจากหางเสียงแล้วอายุเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ
สามพันแปด
47
เป็นโรคเกาต์นั่งมาก็แค่ไป
ครับ
โอเค
ครับผม
เหนื่อยยังคะ
เอาผมไม่เหนื่อยเลยครับ ผมนั่งได้สามสี่วันผมก็นั่งได้
เหนื่อยเถอะพี่จะได้เข้าช่วงต่อไป
อ้าวโอเคโอเคเข้าเข้าช่วงต่อไปเลยก็ได้ครับ
ไม่ไม่จริงๆอ่ะ ก็คืออยากอยากจะแบบคุยนานกว่านี้เนาะเอางี้ ปีหน้าบอกพี่บอยให้คิวอีกดิเดี๋ยวพี่ให้เลยสองวันเลยให้โน่คุยเลย
มันคิวเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ว่าปีหน้าทุกคนจะยืนอยู่ไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม
เขาเพราะว่าในระหว่างที่แบบในสภาวะสังคมที่เก่าไปใหม่มาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณรักผมแล้วรักจริงแค่ไหนเราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมตอบได้คือ ผมรักพวกคุณไปตลอด confirm ถ้าเป็นหมอกิจผมก็ confirm เลย เอาเถอะครับ ผมว่าผมพูดมั่วมากเลยผมว่า
ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วโอเคนะคะ ยังไงก็ขอบคุณคุณโตโน่มากเลยนะคะที่ได้มานั่งพูดคุยกับเราวันนี้
ครับ
โอกาสหน้าถ้าพี่เชิญมาจะมาไหม
เออยินดีครับ ยินดี
กลัวกลัวปะกลัวไหม
ไม่กลัวผมกลัวทำไม หน้าตาก็ออกจะน่ารักนะดูผมคือแฟนคลับผมส่วนใหญ่เป็นกุลสตรีทุกคนนะดูดูแล้วรู้เลยว่าแบบอบอุ่นมากเอาไปครับเอ่อเข้าเข้าสู่ช่วงต่อไป
โอเค ก็คือต่อไปก็จะเป็นการเป็นช่วงของน้องๆแล้ว น้องๆอยากเล่นเกมไหมคะ เสียงไม่ดัง อยากเล่นเกมไหม โอเครอ.